สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม คุกรัน จริงๆก็แอบเล่นนิดหน่อยนะ ก็ได้หน่อยแหละครับ มันได้หน่อยเลย <laughs> นี่ครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนี้แล้วไง เนี่ยเพื่อนผมไอพี นี่แล้วก็
ใครมาทำอะไรอยู่นี่
เจมมันก็ยังเล่น <laughs> ใครเล่นบ้างวะเนี่ย มันเล่นกันเกือบทุกคนเลย เอ้า อันนี้ก็เล่นเหรอนี่ อันนี้เพื่อนผมครับ สี่รางวัลประกาศ จะประกาศทำหันเลยล่ะ
พระอัยกาเสด็จมาแล้วเหรอพะยะค่ะ
เอา นี่อะไรแซนด์วิชอ้อกูอบไว้จำได้
ค่ะ
วังหลวงที่บรรพชนของเราสร้างมาด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ
อะไรเนี่ย คริสตัล yes
ปล่อยให้หญิงนางรองมามั่วสุมอยู่ทุกวันไม่รู้สึกละอายบ้างหรือไง สั่งให้ยุติงานเลี้ยงซะ
เงียบ นี่ผมถึงด่านนี้
วันอย่าให้เสนียด
แคนดี้ เราก็จะ
หม่อมฉัน
ตะลุยกัน
กิจจนเหนื่อยและอยากมีสิ่งบันเทิงเพื่อผ่อนคลาย
มีตู้เดียวเหรอวะ
แค่นี้ก็เกินความสุขด้วย
ฟัก ผมลงทุนเลยอะ
อะไรออกมา
ลงทุน1 เพชร
ขนาดเสด็จพ่อซึ่งใครๆก็เทิดทูนนัก สมัยก่อนก็มักอ้อกจากวังในยามค่ำคืน
เย ย อย่างน้อยวะ
ไปหาความสุขตามประสาหรือแม้แต่ถอยนางลงเข้าวังด้วยซ้ำ
ใช้อันนี้ก็ที่จะดีกว่าอีก
แล้วหม่อมฉันไม่เอาอย่างเสด็จพ่อซึ่งพระอัยกามักจะชมว่าทรงเป็นพระราชาที่ดี
ไม่เป็นไรอ๋อ เพื่อนทดลอง
ใจนางดูดีหน่อย
อ๋อก็ใช้ เริ่มไป
ทำไมต้องทรงตำหนิหม่อมฉันด้วยล่ะพะยะค่ะ
เจ้ามีสติหน่อยได้ไหม
Let's do ba
ถ้าพระราชาเป็นแบบนี้แล้วบ้านเมืองจะหาความเจริญได้ยังไง
แป๊บนึงนะ แม่ที่หนูเริ่มพูดนี่กี่ผ่านมากี่นาทีแล้ว
ขนาดพระนาง ที่กล้ามาเตือนหม่อมฉันเลย
เหรอ งั้น10 นาทีแต่บอกแหละ
พระอัยกานี่ก็แปลก
หยุด
ชอบมาขัดความสุขของหม่อมฉันอยู่เรื่อยไม่คิดว่าเกินไปหน่อยเหรอพะยะค่ะ แต่ในเมื่อเสด็จมาแล้ว
เฮ้ยผีมันก็เล่นอยู่อ่ะ
ก็เชิญดื่มกับหม่อมฉันสักถ้วยแล้วค่อยกลับดีกว่า
กูก็เล่นอยู่
ฝ่าบาท เจ้ายังลบหลู่เขาไม่พอแต่ลามปามไปถึงไหนน่ะ
โอ้ออกกูลืม เรียบร้อยเกือบ
หม่อมฉัน เคยบอกแล้วว่าไม่ใช่คนดีเหมือนองค์ชายจินซอง แล้วทำไมพระอัยกายังจะหวังให้เคร่งครัดกฎเกณฑ์อีกล่ะ
ฝ่าบาท
องค์ซังกุน อย่ามัวรอช้า รีบพาพระอัยกากลับไปพักผ่อนที่ตำหนักได้แล้ว
เรียบร้อยกู
องค์ซังกุน ท่านกล้าขัดคำสั่งข้าไม่กลัวถูกประหารเลยยังไง
พระอัยกาเพคะ
เสียงทีวีอาจจะดังไปหน่อยนะครับขออภัย
ถ้าอย่างไรเสด็จกลับตำหนักก่อนเถอะเพคะ งั้นก็ได้ เชิญทำตัวเหลวแหลกให้เต็มที่ไปเลย ต่อให้บ้านเมืองนี้ต้องหายนะเพราะเจ้า
อุ้ยชิป ชิปชิปชิปแล้วชิปแล้ว
นับแต่นี้
ชิปแล้วแล้วก็
ข้าจะไม่พูดกับเจ้าแม้แต่คำเดียว
ดีมาก เร็ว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 จะรอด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 ด้วยโอ้ ชนอีกทีเดียวกูตายครับ
โอ้ยพระอยิจาจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ
จะตายอยู่แล้วนะ นินจาอ่ะ อุ้ย นินจาก็ยังช่วยกูไม่ได้เลย ขึ้นสวรรค์ก่อนดีมาก มาถึงขึ้นสวรรค์
บรรเลงต่อเลย
ไปเก็บตังค์นะครับ
การยังไม่เลิกเนี่ย
โหน็อกอีก กอง อย่าได้เงินดิ ยังไงแม่งก็ได้เงินอยู่ดี อ๋อ เล่นมาก่อนแล้วเว้ย
เดี๋ยวนี้ฝ่าบาทนับวันจะยิ่งเหลวไหล
โอ้นี่จังเลย โง่
ถ้าอีกหน่อยข้าไปจากโลกนี้แล้ว
ผีไม่เปลี่ยนตัว
จะสามารถทำอะไรไปคุกพระชนของเราได้อีก
โอ้ โห เจ้าป่าเลยเหรอ
น่าจะเชื่อฟังเหล่าขุนนางไม่ให้ลูกของมเหสี
อะไรเนี่ย โอ้ เจ็บ
ได้เป็นรัชทายาทเรื่องวันนี้ก็คงไม่เกิด อยิจา อย่าทรงรับสั่งอย่างนั้นสิเพคะ หม่อมฉันเชื่อว่าสักวันฝ่าบาทคงจะตาสว่างขึ้น
อีเวนต์เพื่อเชิญ มอชแน่นอนมอชเดี๋ยว
ตอนนี้ข้าชักห่วงว่าฝ่าบาทจะเริ่มขาดสติจนคิดปองร้ายองค์ชายจินเซา
มึงจะโหลดไปไหน
คงไม่หรอกเพคะเพราะฝ่าบาททรงเอ็นดูน้องชายคนนี้มาก
อุ้ยไม่เอา โอ้มา
คงไม่ปองร้ายพี่น้องตัวเองแน่
อุ้ย โอเคนะ ใครเนี่ย
เขาจะเป็นยังไงในอนาคต
ถ้าจะติดตามเขาก็
คงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้
เขาไม่มีช่อง มันครับ
แต่ยังไงเจ้าก็ไม่ต้องห่วงหรอก
อุ้ยกดผิดอีกแล้ว
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้าจะปกป้ององค์ชายจินเซา
เชิญเพื่อนประมาณ นักมวย จริงๆอ๋อ
นับวันฝ่าบาทก็ยิ่งทำอะไรตามแต่พระ
โอเคเชิญแค่นี้ละ
จริง
เอาสุ่ม
ๆแล้วทำไมไม่มีใครออกหน้า
ฮาเลลูยาได้ครับมาดูกัน
ตีเตือนให้ฝ่าบาททรงเพลาความสำราญลงบ้างล่ะฮะ ท่านก็รู้ว่าด้วยนิสัยฝ่าบาท
เย้ เครื่องดื่มวิตามิน
ใครจะกล้าหาเรื่องใส่ตัวไปชวนให้เดือดร้อนนะ
เปลี่ยน กัน นี่เครื่องดื่มวิตามิน
ในวังไม่กล้าทำอะไรเพราะ
นี่ วิตามิน A B C D E F G
ที่
ไม่ใช่แล้ว
ปล่อยปละละเลยไม่สนใจราษฎร ทำให้หมู่นี้มีโจรป่าออกอาละวาดบ่อยท่านเคยรู้บ้างหรือเปล่า
งั้นก็เอาอันนี้เพิ่มครับมันหลอดจะได้เพิ่ม
ข้าเอง ก็จนปัญญาเหมือนกัน
กระตุก โอเค
แต่ว่า
อ๋อ นัว
ท่านไม่เคยได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับการกบฏจริง
นัวเลยครับ นัวเลย พอ
ข้าคิดว่าคงยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
เย้วิ่งวิ่ง ดูครับตัวผมครับ โอ้โห มันเป็นเทพเจ้าเพอร์ซิอุสมาบังเกิดที่ไหนนะ มีทองตามหลังน่ะ ย้อยแรงเร็วแรงทะลุนรก
แต่ท้าวบูยอง คงไม่เกิดความสงสัยอะไรนะครับ
โจะ
หรือเราจะลงมือให้เร็วกว่ากำหนดอีก
โย
ข้ายังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ หรือแค่ปัดเป่าเมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้าไปก่อนคงต้องขอเวลาคิดดูสักนิด
นี่ยักษ์
อย่า ทำอะไรรีบร้อน
เป็นยักษ์เว้ยเป็นไอ้นี่ชักเอ้ยฮัก เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว
แต่ถ้าบูจะไปพบแต่เท้าโชที่บ้านอย่างนั้นหมู่นี้เห็นเขาออกถี่ขึ้นครับ นับแต่นี้ไปให้คอยดูความเคลื่อนไหวของแต่เท้าโชนอย่าให้คลาดสายตาเด็ดขาด
ผมยังไม่ชนผมก็ไปได้ไกลแล้ววะ ชนครั้งเดียวก็
ครับท่านหัวหน้า
อาจตายได้นะ โอ้ยกูไม่น่าพูดเลย แม่ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย
สงสัยว่าชอแช่ยอง
10 นาทีแม่ก็เตือนหนูนะ
จะวางแผนทำอะไรบางอย่างแน่เลย
จริงๆอ่ะแค่9 นาทีอ่ะ
ถ้าจบลง
แม่ก็บอกเลย
ท่านหายดีแล้วเหรอ
โอเค
หม่อมฉัน ขอกลับมาถวายการรับใช้อีกครั้งพะยะค่ะ
สมบัติ โคคาโคล่า
ถ้าจบลง
โคคาโคล่านี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะ
ท่านยอมกลับมาก็ดีแล้ว
เดี๋ยว
ข้ายังเป็นห่วงว่า ท่านจะไม่ยอมทำตามคำสั่ง
โอเคครับโอเคนะ
นับแต่นี้ไปจากเมืองหลวงไม่ขอกลับมาอีกแล้ว
โอเค ตายสิ อ้าว
แผลที่ถูกทรมานดีขึ้นหรือยัง
หาเกิดใหม่ได้ไงเนี่ย อ๋อเครื่องดื่มโคคาโคล่านี่
เพราะพระยาที่ฝ่าบาททรงประทานหลายชุด
โอเคครับ
จึงหายดีแล้ว
น่าก็ขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วกันนะโอเคครับโอเค
ท่านเจ้ากรม เป็นคนที่อยู่กับข้ามานานและรู้ใจทุกอย่าง
โอเคครับก็ขอจบคลิป
ข้ายอมรับว่า
ครับแล้วก็
ความวุ่นวามของข้าเอง
เจอพรุ่งนี้ครับ
ท่านจะให้อภัยความผิดของข้าได้ไหม?